น้องสำหรับคลิปนี้สาวเจ้ยสิพามาถือกระสอนเด้อค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
เด้อ
เห็ดผม
เห็ดขมที่ไปได้เอ่อวังงวดล้นตานั่นแหละค่ะ พี่น้องแล้วก็สมบักหุ่ง
มาเด้อมาเด้อ
หนีฟ้า หนีฟ้าหนีฝนมา อยู่บ้านแจ้งจางปางมาลุยมากินกับพ่อใหญ่ลุยหลายคือเก่านี่เก็บผักมาให้เราแล้ว ลุยหมู่เฮา
ฮะทางนี้บอก
แล้วแต่ โอ้ สวัสดีค่ะพี่น้องมาเดินมาคิดตำสมบักหุ่งอ้ายเขาตำให้ตำคือเพื่อนว่าตำให้ผู้ป่วย
สวัสดีครับพี่น้อง
สีสีสีก็ ก็ ตำตามสาวเจ้ยสั่งนี่แหละ ผู้ใดล่ะ สวัสดีค่ะ มาเด้อกินสมบักหุ่ง
โอ
โอ้
้
อาป้อม ซื้อว่าแต่ผู้ใดเมื่อวานแม่สูนางอยู่มื้อนี้สูมาแต่กรุงเทพมา กรุงเทพกรุงไทย
โอ้รถอะป้อมบ่
เออ มันอ้วนกว่าเก่าโอ้คนเริ่มมาจากกรุงเทพแล้วค่ะพี่น้อง ไอ้ล่ะ มาได้ยายหมิว โอ้ยโอ้ยลูกเต่าเราได้แล้วมาแล้วผมมาดอก อืมเจ้าเชื่อเขาบนนี่สิจักมาให้
ก็เลย เอาว่ายังก่อนหนึ่ง
<laughs>
แสดงว่าแต่เฮ็ดซื่อๆ
ข่อยมาเฮือนเจ้านี่แทนที่เจ้าสิบริการข่อยเจ้าให้แต่ข่อย
เออนั่นแหละดีแล้วมาบริการ
ข่อยสิ เดี๋ยว ขออนุญาตเอาเข้าปากก่อนหิว
ขออนุญาตม่วนก่อนเด้อพี่น้อง
อืม อืม
บ่มันได้ดังดีแหมขนาดดังทางใต้ก็ดีเด้อ
อันถ้ำถ่าทำรอตั้งนานตาทำไมไม่ขยับเขยื้อนไป
โอ้ก็เมียนอยู่แถวนี้นี่เด้เมียนไปเมียนมาอยู่นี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 ่ เมียนอันนั้นกับเมียนอันนี้นี่
แม่อะไรเห็นหมุนคว่ำคว่ำ
นี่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 ดูดูดู
อืมกินสองคำก่อนก็ซะเนาะ
ห่วย
<laughs>
โอ้บ่ได้พอคำอยู่กินหลายคำก็อีตาย
อืม
รอให้รอกินก่อนดี
เดี๋ยว ทาก่อนทาเขาก่อน
บ่ได้ท่าเด้อ อืม พอดีอะพี่น้อง
เออบอกกับพี่น้องมาเถอะ
อืม
ก็คือเห็นพญายวุฒิมาส่งกล้วยเจ้าอยู่ อืมจานนั้นเหนียวไว้ถ้าเพื่อถ้าราคามีไทยแขกมาเพิ่ม
บ่
มาสมทบ ผ่านไปผ่านมา
อืม เออส่งวันนี้นี่
ดี
เดี๋ยวกับปลา
อืม
มันเฮ็ดได้บุญได้อยู่นี่
เจ้
อืม
นั่นแหละนี่แหละขอไปปลาให้เจ้าอยู่เฮือนให้เจ้ารับบุญหลายๆ
ก็ก็จะซ่องมันก็จะซ่องนี่
อืมเดี๋ยวมันจะถือบักพริกเผ็ด
อืม
บ่ขมเนาะตะโดย ได้ชิมยัง
ชิมแล้ว
ดิ มาเด้อพี่น้องกันเล่นอีบานมาปอมมา มามามา
มามา ปั๊บ
มาลง YouTube นะไว้คนกรุงเทพ
อืมมาลงนะ
มาเร็ว
คนรอรอ
เออ
ลูกคนยังลุ้นไม่รู้คนรอรอตัว
เอาบ่ได้ไปหากินบ่มื้อนี้
อืม ไปมาแล้ว
บ่
ฝนตกอ้าวนั่ง
ป๊าดได้ยังกิน
นี่
โอ
สมหุ
อ่า
้ย
งนี่เห็ด
อ่า
แจว ลง
เป็นตาแซ่บเด้อ
เด็กกรุงเทพค่ะพี่น้อง
ฮะฮะฮะตัวนั้นลูกไว้ว่า
เขาเริ่ม
คนทั้งไหนมาแต่คนทั้งไหนนั่น
สวัสดีครับ
เริ่ม
อืม
ลูกยายหมิวลูกชายยายหมิวนี่แหละอืมตัวแทนเอ้า
นะ นั่นแม่หน่อยหน่อยนั่นแม่
เอ้า
ซีมเบิ่งกันเด้อ
อืมเมื่อวานแม่กินมื้อนี้ลูกกินแทนเบิ่ง
อืม
ซีมเบิ่งซีมเบิ่ง
มาโย มาเจ้าล่ะ
จะแซ่บเด้อ
กินบ่
เขาอยู่จากหมู่
โอ้ยเปิดวันที่สิบแปด
อืม
อืม
หยุดให้จนขี้ขานยังวะ
อืม
สิบแปด
มันบ่มีเงินใส่นี่นะ
เนี่ยนุต้น
ว้า
อ่าอ่าชอบนี้
อ่า
หายแบบแสบอืม
มาอายุอายุอย่าไปเดียกกับมันโย
เฮ้ย โย่เลยลูก
อย่าไปเดียกกับมัน
ไม่จะได้
ผมอำลำสวัสดีครับ
เอ๊ะนางลง
เนี่ยนี่นอนอยู่นี่นี่
นั่น
บ้าด
หายแบบแสบ
มึงออกรถมาดิป้อม
เออ
โอ้
มีคนหอยสองมาบ่
นี่
ดิ
คนเก่าๆ
คนก่อนละ
ตีว่าแต่คน
คนใส่กระหมวกนั่นบ่
อืม
ดิ
คนมาจากทางไหนกาฬสินธุ์เออกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
เนี่ย อาส่งส่งมาส่งไปเถอะ
ว้า เดี๋ยวออกซองน้ำเขาเลยเนี่ย
อืม ต้องต้องงำ
อืม
อืมไม่จะได้
แบบ
อืม นี่ ก้อยเนาะ
อืมแม่นก่อย
ก้อยลุล่ะก็เลยอยากแกสม
นี่แหละมาบ้านเขาสิรู้ว่ามาบ้าน
อืม
เพราะว่ามาเขา
นะ
ช่องสาวเจย
โย
ดู
โอ้ยพ่อสีแม่สู
เบิร์ดเลยวันนี้
เราบอกว่าหาย
เอาอะโยไปเอาอะโยไปเมียนให้มันความความกล้องไทย โอ้ยตาย อืม เทียบก็คนเผาก็ได้ดอกต้องนั่งตำ มาเด้อยายหมิวมาแทนนะป้อม มามา
ตัวแทนมาด่วนดี
บอ อันใหม่ถือใจกว่าเก่า
ต้นอะอำลำอำลำ
มา
กำลังคุยกับป้อมมวนมวนอายุ
ความกล้องไทยกันยังวะ
เอากล่องหัวซักลง เออว่าอะไรยังว่ากำลังคุยกันกันอยู่
มันมันสิปอบมันบ่ได้ อืมมึนมึนมึน
กำลังว่านี่แหละป้อมเมาถึงกัน กำลังว่าหายไปเรื่อยไปแล้วหัวซักแกเด้
อืม อ้าว แต่ที่นั่งทางตาโดดหรือแต่ที่นั่งทางนี้
ไปนั่งไปแล้วก็นั่งไป
เราบ่นั่งบ่ทาง
อืมเอา คือบอยโต๊ะอันนั้นมานั่ง
ตัวอันนั้นพูดเขาไปอันนี้ตั้งคอมพิวเตอร์
โอ้
อืม
เอา
อ้าวนั่งนี่
บ่ค่อยเฮ็ดอันนี้เนาะ
เออนั่งนี่คือเก่า
โอ้อร่อยดี
อืมบ่ค่อยเผ็ดดอก
อืม
อ่ะมาที่นี่
เขา
แม่มาแทนบัดนี้
เออ
ยายหมิวมาคือเก่าอันนึงลูกชายยายหมิว
มันอยากที่ มันกินอยู่หักแต่บักแห้งนิดหน่อยมากวนมันทีนี่ อุ้ยแม่ข่อยแสบเฮ็ดมันสิว่าที่จักหน่อย
อืม ผมอำลำมา
อืม คือว่าสิออกจากผู้บ่เอ้ยบ่พี่ชายมาจะสิออกเพิ่นว่าเนี่ยพี่บ่มาของออกบ่ได้ที่รถกูว่า
อืม
สิไปหาไก่กูว่า เอาเงินมา
เอามืออื่นหรือมือใด
บ่พี่เขาใส่เขามา
เลือกมามือใด
มาวันที่สิบสอง
สมบักฮวง
ลาบหมู
อืม มา ว้า บอกว่าสมบักฮุง หลาหมูเพิ่นล่ะ
ก้อยก้อยตับ
<laughs>
โอ้นั่นนี่เขาสิลาบเป็ดไปแล้ว
อืม
เฮ้ย กินข้าวเด้อ
เนาะเริ่มสงกรานต์เนาะ
เดี๋ยวไป ฮ่องกงอยู่เด้
ให้ เมื่อวานนี้เมาเขาเตรียมมาให้เนาะนายเนาะ
แซ่บกับพี่น้อง
อืมเนาะนาย
แซ่บ
ฮะ
จนอิ่มเตรียมเตรียมมาให้ว่านี่อุ้ย
เขาเตรียมมาให้เช็ดปากเนาะ
มา
อืม
อ่ะเออ
อืม
บ่แม่นแต่
บอกว่าผ่าสิเขาให้เช็ดอยู่
โอ้โห
เออเออเด้อ
เขาว่าเอ้าตาโดยเขาว่าเช็ดปากเช็ดเออเออโอ้ยเช็ดมือเช็ด
หาว่าเออ
นี่คือคนกินอาหารอาหาร
หยัง
เออ
อืมอืม
บริการบางอย่างอันนี้เนาะ
นั่นสิแหละ
บริการประทับใจ
อุควบนี่แม่น้องเขาเอากระดาษที่ถูมาให้ยังสิไปเอาเสือเช็ดอยู่
อืม เนาะ ปกติหลงสุเทือกระแสแต่นี่นี่แหละ
อืม อืม
นะ
แมน
เออ
โอ้ย
อืม
เคยพอที่สูบ่ อิ่มแล้วซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องแซ่บๆตำสมบักหุ่งกินกับเห็ดผึ่งขมหนีฝนมาก็
อืม อืม อืม
อ่านี่ฝนมาเอาไว้
มากินก็ยังดีมีเห็ดเจ้าของอยู่ในตู้เย็นพอได้กินได้อยาก
อืมนี่แต่ เอาไว้นี่ได้สิแกง
บ่ต้องปากสิแกงให้กินเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โบแกจะกินเล็กเด้อ
<laughs>